ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch History นะครับ กับตัวละครที่น่าจะมีประวัติยาวที่สุดในตอนนี้ครับ ซึ่งนั่นก็คือ Soldier เจ็ดสิบหก นั่นเอง ในช่วงเวลาที่เราได้เล่นในเกมเนี่ย Soldier เจ็ดสิบหก มีอายุประมาณ หกสิบ ปีนะครับ แต่ถ้าจะพูดเรื่องของเขาเนี่ยต้องย้อนกลับไปเยอะเลย ในอดีตครับ เด็กผู้ชายที่มีชื่อว่าแจ็คมอริสันนั้นเป็นแค่ลูกชาวนาครับ อยู่ต่างจังหวัด ตอนนั้นเนี่ยเขาอายุแค่ สิบแปด ปีเท่านั้น ในช่วงเวลานั้นครับ Omni Crisis นั้นเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ตัวของแจ็คมอริสันเองนะครับ ก็ถูกเรียกเข้ามาครับ เพราะว่าอายุถึงเกณฑ์แล้วนะครับ เพื่อเข้ามาฝึกการเป็นทหาร ในตอนนั้นครับ ตัวเขาไม่ได้คิดอะไรมากครับ ก็แค่เข้ามาฝึกตามหน้าที่นะครับ ก็รับใช้ประเทศชาติกันไปนะครับ กล่าวว่าพอจบจากตรงนี้ก็จะกลับไปทำไร่เหมือนเดิม แต่ว่าใครจะไปคิดครับ ด้วยความสามารถที่โดดเด่นจนเข้าตาเจ้าหน้าที่ระดับสูงครับ ทำให้รัฐบาลนั้นเลือกแจ็คมอริสันเข้าโปรแกรม Soldier Enhancement ซึ่งมันก็คือโปรแกรมพัฒนาความสามารถทหารครับ ให้เป็นทหารที่มีพลังเหนือมนุษย์ครับ มีทั้งความเร็ว ความว่องไว และพละกำลัง ถ้าหากจะให้เข้าใจง่ายๆ ก็คงจะคล้ายๆกับในเรื่องกัปตันอเมริกาครับ ที่มีการฉีดเซรุ่มเข้าไปแล้วทำให้มีความสามารถมากขึ้นนะครับ แต่ว่าในโลกของ Overwatch นั้น เท่าที่ผมรู้ตอนนี้ไม่มีเซรุ่มแบบนั้นนะครับ เพราะงั้นครับ มันเลยเป็นการเอาเครื่องจักรมาปรับแต่งร่างกายให้สามารถทำงานได้ดีขึ้นมากกว่า ในช่วงเวลาต่อมาครับ กลุ่มของแจ็คมอริสันก็ได้เข้าร่วมสงคราม Omni Crisis ด้วยนะครับ แต่นั่นไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์อะไรดีขึ้นเลย จนกระทั่งนานาประเทศนั้นได้ร่วมกันจัดตั้งกลุ่มพิเศษครับ นั่นก็คือกลุ่ม Overwatch ขึ้นมา โดยกลุ่ม Overwatch นี้ครับ เป็นการรวมสุดยอดฝีมือจากทั่วโลกในทุกๆสาขา โดยที่มีทหารสองคนครับที่มาจากโปรแกรม Soldier Enhancement นั่นก็คือแจ็คมอริสันและเกเบรียลเรเยสครับ ทั้งสองคนได้เจอกันระหว่างช่วงสงครามจนได้เป็นเพื่อนสนิทกัน โดยในช่วงเวลานั้นครับ เกเบรียลเรเยสนั้นเป็นหัวหน้ากลุ่มครับ แต่พอเป็นการต่อสู้จริงนั้น แจ็คมอริสันกลับเป็นกุญแจสำคัญในการต่อสู้ ทำให้พวกเขาสามารถยุติสงคราม Omni Crisis ได้สำเร็จ และด้วยผลงานที่โดดเด่นครับ ทำให้แจ็คมอริสันนั้นได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้ากลุ่ม Overwatch ส่วนเกเบรียลเรเยสที่เคยเป็นหัวหน้านั้นก็ถูกย้ายไปคุมหน่วย Blackwatch ครับ และเมื่อแจ็คมอริสันได้ตำแหน่งข้ามหน้าข้ามตาครับ ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็แย่ลง แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นครับ ตอนนี้ก็ยังคงเป็นยุคทองของ Overwatch ครับ พวกเขาได้งบประมาณมหาศาลครับ เพื่อปกป้องโลกใบนี้ให้ปลอดภัยในทุกๆด้าน จนทำให้แจ็คมอริสันนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังของประชาชนทุกคนบนโลก แต่แล้วความสวยงามนี้ก็อยู่ได้ไม่นานครับ หลายปีหลังจากที่ Overwatch รุ่งเรืองครับ ความเสื่อมถอยก็ตามมาเมื่อมีหลายภารกิจครับที่มีคนตายหรือมีคนบาดเจ็บ สื่อต่างๆก็พยายามขุดหาเรื่องเน่าเสียของสมาชิกกลุ่มขึ้นมาขาย ในตอนนั้นครับ แจ็คมอริสันซึ่งเป็นหัวหน้าดูแลกลุ่ม Overwatch อยู่เนี่ยก็พยายามจะไกล่เกลี่ยเรื่องนี้ให้สงบที่สุดครับ แต่ในช่วงเวลานั้นเองครับที่มีคลื่นลูกใหม่ซัดเข้ามานั่นก็คือเกเบรียลเรเยสครับเพื่อนเก่าของเขาได้นำกลุ่ม Blackwatch ขึ้นก่อกบฏจนเกิดการปะทะกันรุนแรงครับระหว่างมอริสันและเรเยสจนทำให้เกิดการระเบิดใหญ่ขึ้นที่สวิสเฮดควอเตอร์ ในเหตุการณ์ครั้งนั้นครับทั้งสองคนถูกระบุว่าเสียชีวิตแม้จะไม่พบศพครับหลังจากนั้นหนึ่งปี Overwatch ก็ถูกสั่งปิดไป แล้วเวลาก็ดำเนินผ่านไปอีก ห้า ปีครับ ในช่วงเวลานั้นครับ โลกไม่มีกลุ่ม Overwatch คอยดูแลอีกแล้วครับ เกิดการโจมตีสถาบันการเงิน บริษัทที่เน้นทำเรื่องเลวๆนะครับ และอดีตฐาน Overwatch หลายแห่งครับ โดยการบุกแต่ละครั้งนั้นไม่สามารถระบุได้เลยว่าเป็นฝีมือของใครครับ ข้อมูลเดียวที่พวกเขามีนั่นก็คือ คนที่บุกเข้ามาครับเป็นผู้ชายสวมหน้ากาก ซึ่งถูกเรียกว่า Soldier เจ็ดสิบหก และเขาก็ได้ขโมยเครื่องมือหลายอย่างที่เคยเป็นของ Overwatch ไปครับ หนึ่งในการปล้นของเขานั้นเกิดขึ้นที่ Watch Point Grand Mesa ในครั้งนั้นเขาได้ขโมย Pulse Rifle ไปครับ ตอนนั้นเนี่ยทาง Helix Security International ครับได้พยายามจับกุมเขาแต่ก็ไม่สำเร็จ ที่น่าแปลกใจครับก็คือถึงแม้ว่าจะมีการโจมตีของ Soldier เจ็ดสิบหก นั้นเกิดขึ้นหลายครั้ง แต่กลับไม่มีผู้เสียชีวิตเลยครับ ไม่มีแม้แต่ผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยซ้ำ หนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ครับได้เล่าว่าชายคนนั้นมีทั้งพละกำลังและความเร็วระดับเหนือมนุษย์ครับ แถมวิธีต่อสู้ของเขานั้นยังเหมือนกับว่าเคยได้รับการฝึกในกองทัพมาก่อนด้วย เมื่อเรื่องมาถึงขนาดนี้ครับในที่สุดทางอเมริกาก็ไม่อาจนิ่งนอนใจได้ จึงได้ออกหมายจับครับสำหรับ Soldier เจ็ดสิบหก อย่างเป็นทางการ แต่ก็เป็นอย่างที่เรารู้กันครับว่าตัวจริงของ Soldier เจ็ดสิบหก นั้นก็คือแจ็คมอริสันที่รอดตายมาได้จากการระเบิดที่ Squeeze Headquarters นั่นเอง ดูเหมือนว่าในเหตุการณ์ครั้งนั้นครับแจ็คมอริสันนั้นแทบจะไม่บาดเจ็บเลยด้วยซ้ำมีเพียงแผลเป็นที่ใบหน้าที่เห็นชัดเท่านั้นเอง และในฐานะของ Soldier เจ็ดสิบหก ครับเขาเชื่อว่าน่าจะมีใครบางคนหรือใครบางกลุ่มครับพยายามที่จะทำลาย Overwatch มานานมากแล้ว และถ้าหากว่าเขายังคงเล่นตามกฎต่อไปครับเขาน่าจะไม่สามารถหาตัวผู้กระทำผิดได้ เพราะว่ามีผู้ชักใยอยู่เบื้องหลัง นั่นทำให้เขาตัดสินใจที่จะตามหาตัวคนร้ายด้วยตัวของเขาเอง หลังจากนั้นก็มีรายงานครับว่ามีการพบเห็น Soldier เจ็ดสิบหก ปรากฏตัวที่โดราโดประเทศเม็กซิโก ซึ่งในตอนนั้น Soldier เจ็ดสิบหก นั้นมีค่าหัวถึง สิบ ล้านครับสำหรับใครก็ตามที่สามารถให้ข้อมูลในการจับกุมได้ ในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ Soldier เจ็ดสิบหก นั้นได้ช่วยชีวิตเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในระหว่างที่พวกเขากำลังต่อสู้กับแก๊งอาชญากรรม Los Muertos ซึ่งเป็นกลุ่มอาชญากรรมผิดกฎหมายนะครับในพื้นที่ของเม็กซิโก แล้วเรื่องราวของแจ็คมอริสันหรือว่า Soldier เจ็ดสิบหก ก็จบลงที่ตรงนี้นะครับ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม รอดูว่าจะมีการปล่อย short animation เพิ่มอีกไหมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมี comic เสริมด้วย แต่เดี๋ยวผมจะแปลแยกให้อีกทีสำหรับใครที่สงสัยนะครับ สุดท้ายครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store นะครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วย ส่วนใครก็ตามที่อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรให้ผมรู้ สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมครับ กลับมาแน่นอนทุกคอมเมนต์เลย แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ